วันนี้คือ feel แบบว่าอยากกินอะไรเย็นๆอร่อยๆเด้เนาะก็เลยตามหาร้านลับๆในเมืองขอนแก่นค่ะ มุ่งหน้าจากชุมแพมาขอนแก่นแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ เข้าไปที่หมู่บ้านมะลิวัลย์หนึ่งตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะพอไปถึงนะคะ ลูกสาวนี้ดีใจใหญ่เลยค่ะ รีบจูงมือแม่เข้าไปค่ะ แล้วก็ไปสั่งเมนูนะคะโอ้โห เยอะแยะมากมายค่ะ มีให้เราเลือกแบบจุใจมากๆเลยค่ะ เราก็เลยสั่งไปทั้งหมด ห้า เมนูด้วยกันค่ะ แล้วเราก็จะมาจ่ายสแกนจ่ายนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเงินสดหรือว่าสแกนจ่ายอะไรนะคะ ลูกค้าใหม่ได้คูปองส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าหากว่าเราเช็คอินนะคะ ก็ได้รับเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์รวมเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ พิเศษถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ เมนูแรกมาแล้วโกโก้ปังเย็น โอ้โห ลูกสาวนี่กินคำแบบตาโตมากค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เมนูสองมาเลยค่ะ ปังปิ้งวิปครีมโอริโอ โอ้โห หน้าตาแบบว่าน่ากินมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูที่สาม ชาไทยปั่นวิปครีม วิปครีมนี้อร่อยมากเลยนะคะ ทางร้านเปิดบริการตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ แถมยังมีบริการ GrabFood และก็ LINE MAN ด้วยนะคะ เมนูต่อมา ชาเขียวปั่นวิปครีม โอ้โห คำโตๆ อร่อยมากค่ะ แถมบรรยากาศทางร้านดีมากๆเลย เมนูต่อมา ลาเต้พรีเมียม อันนี้รสชาติแบบอื้อหือถึงใจมากๆเลย หรือใครอยากสั่งก็ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ค่ะ อร่อยถูกใจ ราคาสุดคุ้ม ต้องมาที่ Two Pro Coffee and Tea ค่ะ